นะครับ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่มาจากหลาย ๆ สถานที่เลยนะครับ
พี่อย่าดิน้องจะหันตามอ่ะ
ขอประชาสัมพันธ์งานจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันที่ 4 ที่ 5 กุมภาพันธ์พบกันที่วัดตะพัง วันที่ 15 กุมภาพันธ์พบกันที่วัดบ้านพระในสามโคก วันที่ 20 กุมภาพันธ์พบกันที่วัดไผ่ฟ้าบางเดื่อปทุมธานี วันที่ 4 เมษายนพบที่ว่าวัดกลางสามโคกปทุมธานี และวันที่ 9 เมษายนพบกันที่วัดไผ่ฟ้าอีกครั้ง วันที่ 16 เมษายนพบกันที่วัดหน้าไม้ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ เราแสดงใกล้บ้านเท่าไหนติดตามและชมนะครับ ไปเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้เราด้วย ขณะนี้ที่เราชมการได้รำขวานจากพระเอกผู้นำทีมงานครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับดีโน่สุดที่รัก วันนี้เราบุมาเป็นฉัตรแก้วราชบุตร ศึกษาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ยังสำนักดาบนะครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติครับที่นั่งชมนั่งเชียร์ อย่างหนาแน่นทีเดียวครับ ท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ โอ้ ขวานหล่น อายครับอายครับขวานหล่นนะครับรับไม่ได้ อายม้วนเลย ชมการลีลาการรำนะครับตามแบบฉบับของบรมครูอาจารย์หอมหวน ธรรมะทแมงเข้มแข็งครับ ผู้นำทีมงานลูกชายคนโตดีโน่สุดที่รัก เยอะเยอะ เชิบเชิบ
นี่
ไม่แน่ใจ
มันไม่คม
ไม่เป็นอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับมีงานการกุศลครั้งใดงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชบั้งไฟงานโกนจุกงานบวชนาค งานลิเกศพครับติดต่อทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ สุดที่รักมาประดับเกียรติงานท่านนะครับ สงสัยไหมสงสัย เลือดครับเลยทีแรกคิดว่าเหงื่อฮะเป็นเลือดโอ้โหขาอ่อนเลยฮะ เรียกว่าไม่คม
เฮ้ เฮ้ เอา ที่อาจารย์ของพวกเราสอนกันไว้จำได้ไหม ไป รำต่อกับข้า
ดูลูกศิษย์คนเล็กบ้าง น้องเปาสุดที่รัก
ยิ้มด้วยยิ้มให้พ่อพี่น้องด้วย
นีโน่สอนมากับมือ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ นี่นะลีลาน้องเปา
ดูนี่เข้าเปล่าโอ้
เป็นไง
ไม่เข้า
โหแสดงว่าหนังเหนียวกว่าอีก เมื่อกี้ขนาดรับไปแล้วนะรับใหม่รับใหม่ รับขวานใหม่
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง โอ้ยเข้า
รับรางวัลให้รับรางวัล
ไปเอาค่ายาก่อน
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้น้องเปา
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พร
ปรบมือน้องเปาครับ